สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ GTA Online เดี๋ยวประจำสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นที่สองไปถึงวันที่เก้าธันวานะฮะสัปดาห์นี้ทำไมมายืนเดี๋ยวนี้นี่ก็คือ นี่ครับเริ่มต้นดูของลดราคาเลยนี่ลดพิเศษกันนะครับ อ่าตามแต่จะชอบมันก็แพงอยู่นะถึงมันจะลดก็เถอะโอเคครับมาดูในของสัปดาห์นี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างก็ ระหว่างวิ่งไปนะฮะมันจะบอกว่า รถที่เป็น Prize ในสัปดาห์นี้นะฮะเป็นรถที่เคยแจกกันมาแล้วตอนนั้นเป็นสีเทานะฮะแต่ตอนนี้เป็น รถคันสีแดง ก็ ถ้าใครยังไม่มีก็ จะไปทำมันก็ได้นะฮะหรือว่าถ้าใครเก็บไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเพราะว่า มันได้มา ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายครับว่างั้นเถอะมันสิบสองครั้งในแข่งในโหมดธรรมดาก็ได้ครับ ได้อันดับ หนึ่งถึงห้า ในสิบสองรอบดังนั้นทำรวดเดียวก็ได้นะฮะแต่ว่าดังนั้นรถที่มักจะได้มาง่าย <laughs> มันก็ไม่ได้สุดเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เท่นะบอกไว้ก่อนตัวนี้ครับ โอเคมาดู รถที่เป็น Test Drive ในสัปดาห์นี้นะฮะ ก็ มีตัวเก่าๆกันก็คือ นี่แหละมี Cypher Tailgater แล้วก็ โซตันครับ โซตันคลาสสิกนะฮะเป็น ไม่ไม่ใช่โซตัน อาร์ เอ็กซ์ คลาสสิกนะฮะโซตันคลาสสิก ก็ ลองมาเล่นกันดูครับไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ในสัปดาห์นี้ มาดูที่ของที่ลดราคากันจริงจังดีกว่านะฮะสัปดาห์นี้เริ่มต้นจากร้าน Legendary นะฮะ ก็มีตัวที่ไม่ผมเหมือนจะผมจะไม่เห็นว่ามันลดเท่าไหร่นะคือเนี่ยครับ Jugular Jugular อ่า ผมเหมือนว่าผมเท่าที่ผมจำได้จริงๆไม่เคยเห็นลดไม่เคยเห็นมันลดราคาครับตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่ก็ เป็นรถที่แบบดูเป็นเป็นผู้เป็นคนนะฮะเป็นแบบรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็มีตัวที่ลดราคากันอีกนั่นก็คือ อ่านี่เทม Tempesta Tempesta ลิ้นพันกันนะครับ Tempesta ตัวนี้ก็เลียนแบบรถในชีวิตจริงอ่ะเห็นรถกันบ่อยนะฮะตัวนี้ผมโดยโดยส่วนตัวนะ ก็ดีดีครับดีแต่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ Southern San Andreas ในสัปดาห์นี้ มัน แย่หน่อยนะฮะ แย่หน่อยนะครับสำหรับคนรอใน ร้านเหลืองนี้เพราะว่ามันไม่มีนะฮะในสัปดาห์นี้ โอเคครับไป ดูที่ Warstock Warstock สัปดาห์นี้มีตัวที่น่าสนใจคือ MOC ครับ MOC ดังนั้นอ่าเดี๋ยวมันจะไปพ่วงกับของที่ MOC จอดอยู่ด้วย MOC อ่า รวมถึงค่า Renovate ด้วยนะฮะ อ่า ใคร ยังไม่มีใครอยากเปลี่ยนอะไรยังไงก็เป็นโอกาสอันดีครับ ต่อมา เพราะอ่า MOC ผมจะบอกว่า mission มันเดี๋ยวนะ เหมือน mission จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรคุณคุณเป็นพิเศษ แต่ว่า อ่ะไปดูก่อน Lazer มีขายครับ ไม่รู้จะซื้อทำไม แต่อยากซื้อก็ไม่ได้ห้ามกันครับ เป็นเครื่องบินที่มีอยู่ในอ่ากองกองทัพของเอ้สนามบินทหารอยู่แล้ว ต่อมาที่มันลดพ่วงกับกับ MOC นั่นก็คือเนี่ยครับ Bunker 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 ลดราคากันไปนะฮะสัปดาห์นี้ ก็ลดรวมจนถึง renovate ด้วย ใครยังไม่มีใครอยากได้ ใครอยากแต่งก็เป็นโอกาสอันดีครับ ก็สั้นๆก็คือตำแหน่งที่ตั้ง ตำแหน่งที่ตั้งควรเลือกใกล้ถนนใหญ่ จะแล้วแต่ครับ แล้วแต่ตามตามตามใจชอบเลย แนะนำว่าอยู่ใกล้ถนนใหญ่ ตรงนี้เหมาะสำหรับคนที่อยู่ใช้สนามบินที่นี่แค่นั้นเองครับ เวลาขึ้นมามันก็ยากพอสมควร แต่ว่าไม่ได้ยากเกินไป โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็ดังนั้นเมื่อพูดถึงบังเกอร์ สัปดาห์นี้ก็มีราคาขายของในบังเกอร์นะคูณสองเป็นช่วงทำเงินนะฮะช่วงช่วงง่ายๆ ระหว่างทำภารกิจหรือเล่นอะไรอย่างอื่นก็เป็นโอกาสอันดี ก็ปล่อยมันซื้อมันทิ้งไว้ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วเสร็จแล้วถึงเวลาก็ไปส่งเองนะครับ ประมาณนี้ สัปดาห์นี้มีเท่านี้จริงๆ ไม่ได้น่าสนใจนัก แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับ มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เวลาเย็นๆ วันพฤหัสเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ